เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเพียงควันโดยผู้เขียนเต้าหู้ไข่ตอนที่หนึ่งนะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคนเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่หนึ่ง มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ผมชื่อแสง ผมเป็นวิญญาณ ผมเห็นเด็กคนนี้กำลังจะกระโดดตึกก็เลยเข้าไปช่วย รู้ตัวอีกทีวิญญาณผมก็เข้ามาอยู่ในร่างนี้เฉยเลย มีเพียงใบหน้าเรียบเฉยของหมอเท่านั้นที่โต้ตอบผมกลับมาในตอนที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องราวที่ดูไม่น่าเชื่อถือ สิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายสร้างความวุ่นวายให้ทั้งหมอและพยาบาลจนต้องพาผมไปตรวจสมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า วินิจฉัยกันไปถึงไหนก็ไม่รู้บอกว่าผมมีภาวะช็อกบ้างสูญเสียความทรงจำบ้าง แต่ยังไม่มีข้อสรุปจากปากของเจ้าของไข้และผมก็ได้แต่โวยวายอย่างดูไร้สติ เพราะผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ผมเป็นแค่วิญญาณที่ติดแหง่งอยู่ในร่างเด็กคนนี้ ก็บอกว่าเป็นวิญญาณไง มันเข้ามาอยู่ในร่างนี้แล้วมันก็ออกไม่ได้ มันออกไม่ได้เข้าใจไหม ผมไม่รู้ต้องทำไง ผมไม่ใช่เด็กคนนี้ ผมชื่อแสง บอกว่าชื่อแสงไง
คนไข้ใจเย็นนะคะ
ฝ่ามือของพยาบาลตบไหล่ผมเบาๆเพื่อให้ผมสงบลงจากที่ดีดดิ้นอยู่บนเตียงอย่างไม่พอใจ ก่อนเสียงนุ่มของหมอจะเอ่ยออกมาอย่างใจเย็น นอนพักเยอะๆนะครับเดี๋ยวตอนเย็นหมอเข้ามาตรวจอีกทีนะ ตรวจอะไรอีกล่ะครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย พาผมไปวัดดีกว่าให้พระไล่วิญญาณผมออกมาที ผมว่าพลางดึงกระตุกแขนพยาบาลให้ทำตามที่ขออีกฝ่ายได้แต่ทำใบหน้าเหยเกแกะมือผมออกแล้วรีบเดินตามหมอออกไป เออเดี๋ยวสิครับอย่าเพิ่งไปสิ ช่วยผมด้วย ผมไม่อยากติดอยู่ในนี้ เดี๋ยวสิครับ ไม่มีใครสนใจสักนิด ความพยายามที่จะเดินตามพยาบาลไปจึงล้มเหลว แล้วถอยหลังกลับไปหย่อนตัวนั่งลงบนเตียงอย่างจ๋อยๆผมไม่เคยเข้าสิงใครมาก่อน ในตอนที่ติดอยู่ในร่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าต้องพาตัวเองออกมายังไง ผมค่อยๆหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอเพื่อรวบรวมสมาธิ และพยายามดึงตัวเองออกมา หนึ่ง สอง ฮึบ เออฮึบ ฮึบไว้ฮึบ ออกสิตดจะออกแทนแล้วเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากเหนื่อยฟรี ผมนอนหงายหลังลงบนเตียงกระพริบตาปริบๆมองเพดานขาวของห้องพักในโรงพยาบาล ความทรงจำของผมสิ้นสุดลงในตอนที่ตกลงมาจากตึก เรื่องราวหลังจากนั้นก็หายไปเหมือนภาพตัด ไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของร่างนี้คือใคร
น้องพลีส
ผมยันตัวเองขึ้นมองเสียงเรียกของคนที่เปิดประตูเข้ามา เป็นผู้หญิงหน้าตาดูใจดี รูปร่างสมส่วนประเมินอายุด้วยสายตาตัวเองก็ราวๆสามสิบหรือสี่สิบ ไม่แน่ใจ ผู้หญิงคนนี้อยู่กับผมในตอนที่ฟื้นลืมตาขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็คอยเฝ้าไม่ห่าง แต่ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย ผมคาดเดาเอามั่วๆจากท่าทางร้อนรนที่ดูเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากนั้น คงเป็นแม่ของเด็กคนนี้ละมั้ง
น้องพลีสเป็นยังไงบ้างลูก
สบายดีครับแม่
คะ
หัวคิ้วขมวดเข้าหากันตอนที่ผมตอบไปแบบนั้น หน้าตาสับสนของอีกคนบอกให้ผมรู้ว่า ผมคงจะเดาผิดไป ไม่ใช่แม่สินะ
น้องพลีสจำหน่อยไม่ได้เหรอคะ
หน่อย
หน่อยไงคะ หน่อยเอง หน่อยเป็นพี่เลี้ยงน้องพลีสไงคะ
อ๋อ พี่หน่อย ใบหน้านั้นเพิ่มระดับความสับสนไปสองเท่า ผมไม่รู้ตัวเองพูดอะไรผิดไปจึงทำได้แค่ยิ้มแห้งๆ ไม่รู้ด้วยแล้วเว้ย
น้องพลีสเรียกหน่อยว่าพี่หน่อยเหรอคะ
พยักหน้าตามน้ำไปก่อนก็แล้วกัน
ไม่ใช่ค่ะ หน่อยเฉยๆปกติ เรียกหน่อยเฉยๆค่ะ
โห ไม่มีมารยาทเลย
กะคะ
ก็พี่ดูโตกว่าผมตั้งเยอะ เรียกชื่อเฉยๆแบบนี้มันไม่มีมารยาทเลย ไม่มีใครสั่งสอนได้ไง พี่หน่อยกระพริบตาปริบๆแสดงออกถึงความสับสนงุนงงระยะสุดท้าย ผมเองก็จนปัญญา จะบอกว่าเป็นวิญญาณติดอยู่ในร่างน้องพลีสของเขาก็ดูจะเปล่าประโยชน์ ไม่มีใครเชื่อผมอยู่แล้ว
คุณหมอบอกว่า น้องพีซหัวกระแทกแรงมาก อาจจะมีสับสนอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรแล้วนะ หน่อยอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ไม่เป็นไรแล้วนะคะ คนดีของหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ
แม้ผมจะไม่ใช่น้องพลีสแต่กลับรู้สึกได้ถึงความห่วงใยของพี่หน่อยจากอ้อมกอดและฝ่ามือที่ค่อยๆลูบหัวผมเบาๆ ความห่วงใยนั้นควรส่งไปถึงเด็กคนนี้ แต่นั่นเป็นผมที่ได้รับรู้ ยิ่งรู้สึกไม่ดีที่ต้องติดอยู่ในนี้อย่างจนปัญญาที่จะหาทางออก จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อประตูห้องพักก็ถูกเปิดออก ก่อนผู้ชายร่างสูงคนหนึ่งจะเดินเข้ามา แน่นอนว่าผมไม่รู้จัก คนที่หันไปทักก็คือพี่หน่อย
มาแล้วเหรอคะคุณวิทย์
คนที่เดินเข้ามาพยักหน้ารับ พี่หน่อยสลัดเก้าอี้ข้างเตียงให้ผู้ชายคนนั้นนั่งลง ก่อนใบหน้าเคร่งขรึมนั้นจะหันมองหน้าผมพลางไล่สายตาสำรวจไปทั่วร่างกายและถอนหายใจออกมาเบาๆ ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมพลีส พ่อขอโทษที่มาช้า เพิ่งเคลียร์งานเสร็จพลีสไม่เจ็บมากใช่ไหม เมื่อเรียกแทนตัวเองแบบนั้นผมจะรู้สถานะว่าเขาเป็นพ่อของเด็กคนนี้ แม้ในใจอยากจะบอกเต็มทีว่าผมไม่ใช่พลีสแต่ก็กลัวจะถูกกล่าวหาว่าเป็นบ้าขึ้นมาอีก ก็เลยปล่อยให้สถานการณ์พาไปด้วยการเนียนเป็นน้องพลีสไปก่อนก็แล้วกัน ไม่เป็นไรแล้วครับ คุณพ่อ คุณพ่อ ผิดอีกแล้วเหรอ ดูจากใบหน้านั่นผมก็เดาได้ว่าปกติแล้วเด็กคนนี้คงไม่เรียกพ่อแบบนั้นผมจึงรีบเปลี่ยน ดูจากใบหน้าตี๋ๆขาวๆของคุณพ่อแล้วงานจีนต้องมา ป๊าป๊า ไม่ถูก Daddy ไปเรื่อย เสด็จพ่อเฉยๆ เออครับ พ่อเฉยๆทำไมฉันเลยจะถวายบังคมแล้วพะยะค่ะ ผมลอบถอนหายใจเบาๆ ความผิดปกติของผมคงดูออกง่ายๆเพราะผมไม่ใช่ตัวตนของเด็กคนนี้ แต่คำอธิบายของหมอที่บอกว่าสมองถูกกระทบกระเทือนจึงทำให้ทุกคนพากันเชื่อว่าน้องพลีสของพวกเขาคงจะมีอาการสับสนชั่วคราว ไม่ว่าผมจะพูดอะไรออกไปก็ไร้ความน่าเชื่อถือจนต้องหุบปากเงียบเอาไว้เฉย
น้องพลีสจะลุกไปไหนคะ
ๆเข้าห้องน้ำครับ
มาค่ะเดี๋ยวหน่อยพาไป
ไม่เป็นไรครับผมไปได้ พี่หน่อยประคบประหงมจนผมคิดว่าตัวเองกำลังจะเป็นง่อยอดไม่ได้ที่จะคิดไปว่าปกติแล้วเด็กคนนี้มีชีวิตยังไงการเป็นลูกคุณหนูที่ต้องมีพี่เลี้ยงมันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับผมอยู่เหมือนกันนะ ผมมองใบหน้าเจ้าของร่างที่สะท้อนอยู่ในกระจก มองเห็นเด็กผู้ชายหน้าเล็กๆดวงตาชั้นเดียวที่เดาว่าคงจะเป็นลูกหลานคนจีนอย่างแน่นอน ส่วนสูงพอประมาณแต่ถ้าเทียบกับผู้ชายวัยเดียวกันหรือแม้กระทั่งส่วนสูงจริงๆของผมเอง น้องพลีสก็ดูจะเตี้ยไปหน่อยร่างกายผอมบาง ผิวพรรณขาวสะอาด แม้จะเป็นผู้ชายด้วยกันเองแต่ผมก็อยากชมว่าเด็กคนนี้จัดอยู่ในประเภทคนน่ารักได้อย่างเต็มปากเลย เด็กคนนี้รอดตายหลังจากตกลงมาจากตึกห้าชั้น นอกจากแผลที่ศีรษะด้านหลังซึ่งเย็บไปแค่หกเข็มร่างกายส่วนอื่นก็ไม่บอบช้ำตรงไหนเลยทั้งที่ควรจะเจ็บหนักกว่านี้แต่นี่ไม่เป็นอะไรเลยคงต้องเรียกความไม่สมเหตุสมผลนั้นว่าปาฏิหาริย์ละมั้ง
น้องพลีส
ผมหันมองเสียงเรียกของพี่หน่อยไม่ใช่ชื่อตัวเองสักนิดแต่ร่างกายได้ตอบสนองด้วยสัญชาตญาณจึงตะโกนตอบรับ ครับ
เสร็จหรือยังคะ
ผมเปิดประตูห้องน้ำออกไปหาพี่หน่อยที่ยืนรออยู่หน้าประตูคงจะเห็นว่าผมเข้าไปนาน ผมทำได้แค่ยิ้มก่อนที่พี่หน่อยจะช่วยประคองให้กลับไปนั่งที่เตียง
น้องพลีสทานผลไม้หน่อยไหมคะ เดี๋ยวหน่อยปอกให้
ไม่
แอปเปิลเขียวของโปรดน้องพลีสเลยนะคะ
ของโปรดแสงเทียนเหมือนกัน เกือบจะปฏิเสธแล้วแต่ผลไม้ชนิดนั้นทำให้ผมพยักหน้าตอบรับ พี่หน่อยใช้เวลาครู่เดียวในการปอกผลไม้แล้วมาป้อนให้ผมพอกลับมาเป็นมนุษย์มันก็มีความรู้สึกหิว ความอยากอาหารและรับรู้ได้ถึงรสชาติที่โหยหา ในตอนที่กัดแอปเปิลเข้าไปหนึ่งคำก็ทำเอายิ้มจนแก้มปริ อร่อยเหลือเกินเจ้าแอปเปิลเขียว
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ รสชาติอร่อยแต่มีเรื่องนึงที่ผมไม่คุ้นเคยก็คือไอ้เหล็กจัดฟันที่อยู่ในปากเนี่ยทำให้การกินดูเป็นเรื่องยากไปเลยเพราะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่
เย็นนี้น้องพลีสอยากทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวหน่อยออกไปซื้อให้
แกงเขียวหวานครับ ผมตอบแทบจะในทันทีเพราะสะสมความอยากอาหารมาตั้งแต่ตอนที่เป็นวิญญาณและแกงเขียวหวานก็เป็นเมนูแรกที่ผมนึกถึง
เออทานเป็นเหรอคะ
มีมนุษย์คนไหนกินแกงเขียวหวานไม่เป็นด้วยเหรอครับ
ก็น้องพลีสไงคะ
ผมหยุดเคี้ยวแอปเปิลในปากในตอนที่ได้ยินเช่นนั้นก็จะรีบหาข้อแก้ตัวไปมั่วๆผมอยากลองกินดูอะครับมันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
อร่อยค่ะทานกับขนมจีนยิ่งอร่อยเลยนะคะ
ใช่ไหมแกงเขียวหวานก็ต้องขนมจีนสิ ถึงพี่หน่อยจะดูงงนิดๆแต่ก็พยักหน้ารับ พร้อมกับรับปากว่าเย็นนี้จะไปซื้อขนมจีนแกงเขียวหวานให้ผมดีใจออกนอกหน้าไหนๆก็ยังออกจากร่างนี้ไม่ได้คงต้องทดลองเป็นน้องพลีสสักสองสามวันระหว่างนั้นก็ขอยืมร่างไปสัมผัสกับรสชาติของอาหารที่โหยหามานานหน่อยเถอะและทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลได้ผมจะรีบไปวัดแล้วสาดน้ำมนต์ใส่ตัวเอง วิญญาณผมคงต้องหลุดออกมาได้แน่นอนอดทนไว้แสงเทียน ผมใช้ชีวิตเป็นพลีสอยู่ในโรงพยาบาลมาเกือบอาทิตย์ แม้ว่าหมอจะยังไม่มีข้อสรุปมาอธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็อนุญาตให้ผมกลับบ้านได้ เห็นว่าพ่องานยุ่งมาก พี่หน่อยจะเป็นคนจัดการทุกอย่างแทนพ่อ รวมถึงขับรถพาผมกลับไปที่บ้าน ระหว่างทางผมทำได้แค่นั่งเงียบๆนั่งมองถนนหนทางที่คุ้นตาเพราะถ้าเลี้ยวเข้าซ้ายข้างหน้า ก็จะเป็นทางไปบ้านของผมพอดี พี่หน่อยขับรถเลยมาเรื่อยๆก่อนที่ผมจะหันขวับไปเห็นวัดแห่งหนึ่งที่พี่หน่อยขับผ่านมาแล้ว พี่หน่อย
ขา
ผมอยากไปวัดอะ
ไปวัด
ครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ไปทำบุญสักหน่อยคงจะดีนะครับ ใช่ไหมล่ะครับ
แต่น้องพลีสเป็นคริสเตียนนะคะ
เออฮะ
นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ
อาเมน เวรละกู พี่หน่อยขับรถเลยวันนั้นมาไกลในขณะที่ผมก็จนปัญญา คิดว่าน้ำมนต์สักขันจะขับไล่วิญญาณให้หลุดพ้นออกมาจากการสิงอยู่ในร่างนี้ได้ แต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็เลยต้องพักวิธีนี้เอาไว้ก่อน พี่หน่อยขับรถมาอีกพักหนึ่งก็มาถึงบ้านผมเดินตามพี่หน่อยเข้าไปในนั้นกวาดสายตามองบ้านหลังใหญ่ที่บ่งบอกสถานะว่าคงจะรวยไม่ใช่เล่น ทันทีที่เปิดประตูก็เห็นหมาบีเกิลตัวหนึ่งพุ่งพรวดพลางวิ่งเข้ามาหา ด้วยสัญชาตญาณของคนชอบหมาอย่างผมก็ย่อตัวลงรอรับแต่หมาตัวนั้นกลับเดินผ่านผมไปหาพี่หน่อยเฉยเลย
มันแก้ว พี่พลีสกลับมาแล้วเห็นไหม
พี่หน่อยจับหน้าหมาให้หันมามองผมแต่ก็ถูกเมิน ไม่สนใจผมและไปคลอเคลียร์พี่หน่อยแทน
เป็นอะไรไปล่ะมันแก้ว ปกติเห็นน้องพลีสนี่ก็กระโดดเข้าใส่แล้วนะ
ผมได้แต่ทำยิ้มเจือนๆมองหน้าหมาที่กำลังทำจมูกฟุดฟิตดมกลิ่นพี่หน่อยเจ้ามันแก้วตัวนี้คงฉลาดน่าดู เพราะเหมือนมันจะรู้ว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เจ้านายมัน คนแปลกหน้าสินะ
ขึ้นห้องกันเถอะค่ะ
ผมพยักหน้ารับพี่หน่อยและเดินตามเขาเข้าไป สายตามองเห็นเปียโนสีดำที่วาววับตั้งอยู่กลางบ้านแล้วก็อดตื่นเต้นตะลึงไม่ได้ ไม่ใช่แค่เปียโนแต่ทุกอย่างในบ้านดูหรูหราซะจนผมไม่กล้าจะเดินผ่านหรือแตะต้องอะไรเลย ผมก้าวเท้าตามพี่หน่อยผ่านห้องนั่งเล่นที่ชั้นหนึ่งมาจนถึงห้องนอนที่ชั้นสอง
น้องพลีสนอนพักนะคะ หน่อยอยู่ข้างล่าง อยากได้อะไรก็เรียกนะคะ
ครับ ผมตอบรับก่อนที่พี่หน่อยจะเดินลงบันไดไปก้าวเท้าเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง กวาดสายตามองห้องนอนกว้างๆที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือตู้เก็บหนังสือชั้นวางของที่ดูเป็นระเบียบทีวีจอใหญ่และเตียงนอนที่มีชุดเครื่องนอนสีเทาอ่อนๆพับเก็บอย่างเป็นระเบียบเหมือนโรงแรมห้าดาวไม่มีผิด ผมทิ้งตัวเองลงนอนบนเตียงที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำยาปรับผ้านุ่มเพดานสีขาวเป็นสิ่งเดียวที่มองเห็นขณะที่หัวสมองว่างเปล่า หนทางจะพาตัวเองออกไปจากร่างนี้ก็ดูมืดแปดด้านนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงนุ่ม เป็นมนุษย์จึงรู้จักง่วงเหงาหาวนอน เลยกะว่าจะหลับสักพัก แต่ว่ายังไม่ทันได้หลับตาลงเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นสองสามครั้ง
น้องพลีส
ครับ ผมตอบรับพี่หน่อยที่เปิดประตูเข้ามาเองเพราะไม่ได้ล็อก
คุณพ่อกลับมาแล้ว ลงไปหาท่านหน่อยสิคะ
จะปฏิเสธก็ทำไม่ได้ ผมจึงจำใจต้องเดินลงไปหาคนที่พี่หน่อยบอกว่าเป็นพ่อกับแม่ซึ่งนั่งรออยู่ที่โซฟาในห้องรับแขกแล้ว
พลีส นั่งสิลูก
ผมพยักหน้ารับผู้หญิงผมยาวรูปร่างดีที่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก คนนี้เป็นแม่สินะ
เป็นยังไงบ้างลูก ยังเจ็บอยู่ไหม
นิดหน่อยครับ
ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วล่ะ
ผมยิ้มพลางพยักหน้ารับไม่อยากพูดหรือทำอะไรให้ดูมีพิรุธน่าสงสัยเพราะผมไม่ใช่พลีส คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูออกแน่ๆผมจึงเลือกที่จะเงียบไว้ก่อน
พลีส
ครับ
แม่รู้ว่าพลีสไม่อยากตอบ แต่ว่าแม่จำเป็นต้องถามนะ
ผมยังนิ่งรอฟังคำถามที่ดูจริงจังจากใบหน้าเคร่งของแม่ หัวใจเต้นตึกตังเหมือนเตรียมตัวตอบคำถามชิงรางวัลแจ็คพอตในเกมโชว์
พลีส
ครับ
วันนั้นน่ะ พลีสตั้งใจกระโดดลงมาหรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจจะไปช่วยเฉยๆแล้วก็พลาดท่าตกลงมาพร้อมกัน คำตอบของผมคงเป็นแบบนั้นแต่คำตอบของพลิสคงไม่ใช่ ผมยังนิ่งคิดหาคำตอบไม่ได้เพราะผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ วินาทีนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนผมไม่ทันได้สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่อาจคาดเดาว่ามันคือความตั้งใจหรืออุบัติเหตุ ผม ไม่รู้ครับ
หมายความว่ายังไงไม่รู้
คือ ผมไม่แน่ใจ
พลีสจำไม่ได้เหรอ
ประมาณนั้นครับ
พลีสลองนึกดูดีๆได้ไหม ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ ผมพูดได้แค่นั้นก้มหน้าหลบสายตาที่เพ่งมองจนรู้สึกกลัวท่ามกลางความกดดันเสียงของคนเป็นพ่อที่เงียบอยู่นานก็เอ่ยขึ้นมา อย่าไปคาดคั้นอะไรลูกเลยหมอบอกว่าพลีสอาจจะยังสับสนอยู่
ถ้าไม่คาดคั้นก็ไม่รู้ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วพลีสก็ไม่เป็นอะไรแล้วด้วยจะรู้เรื่องวันนั้นไปทำไม
ต้องรู้สิ เราจำเป็นต้องรับรู้ปัญหาของลูก ถ้าวันนั้นพลีสเป็นคนที่ตัดสินใจกระโดดลงมาเองจริงๆแล้วก็ ก็แปลว่าลูกกำลังมีปัญหานะ คุณรู้หรือเปล่าล่ะ ว่าลูกมีปัญหาอะไร
ผมจะไปรู้ได้ไง
คุณน่ะควรจะรู้ อยู่บ้านทั้งวัน มีเวลาใกล้ชิดกับลูกมากกว่าฉันด้วยซ้ำแต่ไม่เคยรู้อะไรเลย
ผมอยู่บ้านเฉยๆหรือไง ผมก็ทำงานของผมแค่นี้ก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว คุณต้องหากแล้วที่ไม่มีเวลาให้ลูกเลย
ฉันก็ต้องทำงาน วันนี้ก็อุตส่าห์รีบเคลียร์งานกลับมาหาลูกนี่ไง
แล้วเคยคิดที่จะลางานมาสักวันมาอยู่กับลูกบ้างไหม ลูกเข้าโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ เคยคิดที่จะไปเยี่ยมลูกบ้างไหม
ฉันโทรถามอาการลูกจากหน่อยทุกวัน
แค่นั้นไม่พอหรอกนะถ้าวันนั้นลูกตายคุณจะเลือกงานอยู่ไหม
นี่คุณ พูดอะไรบ้าๆอย่ามาหาเรื่องชวนทะเลาะนะ
คุณไม่ใช่หรือไงที่เริ่มก่อนเนอะ อ้าว ตีกันเฉยเลยผมนั่งเงียบมองสองคนนี้โต้เถียงกันไปกันมาราวกับว่าผมไม่มีตัวตน ถึงจะไม่ใช่พ่อแม่ของตัวเองแต่การมานั่งทะเลาะกันต่อหน้าลูกแบบเนี้ย ผมก็รู้สึกไม่เห็นด้วยอยู่ดี จะพูดอะไรออกไปก็ไม่ได้ อึดอัดใจอยู่ครู่นึง ก่อนที่พี่หน่อยจะเดินเข้ามาหาผม
น้องพลีสหิวหรือยังคะ ไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ
แต่ว่า ผมคิดว่าตัวเองไม่ควรเดินออกไปเฉยๆในขณะที่พ่อกับแม่ของพลีสยืนทะเลาะกันอยู่ แต่พี่หน่อยก็รีบคะยั้นคะยอให้ผมออกมาจากตรงนั้น
ไปเถอะค่ะ ไปค่ะไปค่ะ วันนี้มีไก่ทอดที่น้องพลีสชอบด้วยนะคะ
ผมเดินตามพี่หน่อยมาที่โต๊ะกินข้าวซึ่งอยู่ถัดไปอีกห้องนึงจากหน้าห้องนั่งเล่น เสียงของคนที่ทะเลาะกันยังดังแทรกเข้ามาให้ได้ยิน พี่หน่อยชวนผมคุยเรื่องอื่นแต่ผมยังละความสนใจจากพ่อกับแม่ของพลีสไม่ได้ พี่หน่อยครับ
คะ
พ่อกับแม่เขาทำงานอะไรเหรอครับ พี่หน่อยเข้าใจว่าสมองของผมกำลังสับสนด้วยเหตุนี้ ไม่ว่าผมจะถามอะไรที่ควรจะรู้อยู่แล้วออกไปพี่หน่อยก็จะตอบทุกคำถามโดยไม่มีข้อสงสัยในตัวผมเลย
คุณวิทย์เป็นสถาปนิกและเป็นเจ้าของบริษัทรับออกแบบค่ะ ปกติทำงานที่บ้านแต่ก็มีเข้าออฟฟิศบ้างเป็นบางวัน ส่วนคุณการเป็นรองผู้บริหารของคุณตาน้องพลีสค่ะ
ลูกเศรษฐีชัดๆได้สัมผัสชีวิตคนรวยแล้วรู้สึกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก เทียบกับชีวิตตัวเองที่มีพ่อเป็นพนักงานธนาคารธรรมดาธรรมดามีแม่เปิดร้านขายกาแฟเล็กๆที่บางเดือนยอดเงินติดลบจนต้องค้างค่าเช่า หรือว่าเราไม่ต้องออกจากร่างนี้ดีนะ แล้วปกติเขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
มีเถียงกันบ้างเป็นธรรมดาค่ะ แต่พ่อกับแม่รักน้องพลีสมากนะคะ รักเหมือนที่หน่อยรักเลยค่ะ ไม่คิดมากนะคะคนดีของหน่อย ทานข้าวดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ไก่ทอดของโปรด หน่อยฉีกให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมกินเองได้
ได้ที่ไหนกันล่ะคะ นี่มันหน้าที่ของหน่อยมาค่ะหน่อยทำให้
ผมได้แค่ยิ้มแห้งๆในตอนที่พี่หน่อยกำลังใช้ช้อนและส้อมจัดการฉีกไก่เป็นชิ้นๆให้ผม ถ้าบอกว่าพี่หน่อยเป็นแม่ของพริสยังฟังดูสมเหตุสมผลกว่านะ ผมนิ่งมองพี่หน่อยที่คอยหยิบจับนั่นทำนี่ให้ผมจนแทบจะไม่ต้องขยับเขยื้อนร่างกายทำอะไรเลย ในหัวแต่คิดสงสัย เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่ เป็นคนยังไง และตอนนี้วิญญาณของพริส ไปอยู่ที่ไหน เอ๊ะ
เป็นอะไรคะน้องพีซ
พี่หน่อยถามอย่างตกใจเมื่อผมลั่นเสียงนั้นออกไปเพราะเคี้ยวอาหารไปกระทบกับเหล็กจัดฟัน ลองใช้ลิ้นดันๆดู มันมีเหล็กดัดฟันตัวนึงที่เคลื่อนที่ได้ก็พบว่ามันหลุดไปแล้ว เหล็กมัน หลุดนะครับ เพราะไอ้เหล็กจัดฟันเจ้าปัญหาที่หลุดออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ พี่หน่อยจึงต้องพาผมมาซ่อมเหล็กที่คลินิกทันตกรรมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้าน พี่หน่อยจอดส่งผมที่หน้าคลินิกแล้วเลยไปซื้อของที่ตลาด ผมจึงเดินเข้ามาในคลินิกคนเดียว การมาที่นี่สำหรับพีซมันคงไม่แปลก แต่สำหรับผมมันเป็นครั้งแรกจึงดูเก้ๆกังๆ กระทั่งพนักงานที่เคาน์เตอร์หันมาทักผม
อ้าวน้องพลีส คุณหมอไม่ได้นัดวันนี้นี่คะ
ผมทำเหล็กหลุดนะครับ
อ๋อ กินข้าวไม่ระวังอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวโดนคุณหมอดุแน่ๆ
ผมยิ้มแห้งๆให้พนักงานที่ขู่ขำๆ
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ คุณหมอเอาไปทานข้าว อีกสักพักคงกลับมาแล้วค่ะ
ผมพยักหน้ารับและนั่งตามที่พนักงานบอก หันมองสภาพแวดล้อมในคลินิกแล้วใจเต้นโครมครามแปลกๆ จำได้ว่าตอนยังไม่ตายผมกลัวการไปหาหมอฟันเป็นบ้าเลย ทำให้ใจสงบได้ด้วยการหยิบหนังสือจากชั้นข้างๆมาเปิดอ่านเพลินๆ นั่งรออยู่ไม่ถึงสิบห้านาทีประตูก็เปิดเข้ามา ผมหันมองผู้ชายสองคนที่ก้าวเท้าเข้ามาที่คลินิก เดิมทีหัวใจเต้นแรงอยู่แล้วกลับเพิ่มระดับความเร็วจนไม่เป็นจังหวะ ใบหน้าที่คุ้นเคยของคนคนนั้นทำให้ผมนิ่งราวกับนี่คือความฝัน นั่นคือคนที่ผมรู้จัก ได้ยินเสียงพูดคุยของพวกเขาไม่ชัดนัก เพราะทุกอย่างอื้ออึงไปหมดในตอนนี้
พี่ต่อขอตั้งกินติมหน่อย
ไม่ให้
โหอยากกินติมอ่ะ
โตแล้วนะตาม จะมาอ้อนกินไอติมเป็นเด็กๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าตามมีเงินตามไม่ง้อพี่หรอก ขอตั้งหน่อย ยี่สิบบาทเองอย่ามาขี้งกเนอะ
เออเออเออ เอาไปแล้วก็เลิกงอแงได้แล้ว นั่นไม่ใช่แค่คนที่ผมรู้จัก แต่เป็นคนรัก ที่ผมตายจากเข้าไป เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ได้มาเจอกับครอบครัวใหม่นะ ไม่ใช่ ได้มาอยู่กับครอบครัวใหม่ ซึ่งไม่ใช่ครอบครัวตัวเอง แต่ว่าเป็นครอบครัวของเจ้าของร่าง และยังไม่พอ ดันมาเจอคนรักเก่าอีก โอ้โห ปวดใจเหลือเกิน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด